สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของดาวมฤตยูย้ายราศีส่งผลต่อชาวราศีกุมภ์อย่างไรบ้างครับชาวราศีกุมภ์ก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีกุมภ์หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคม นะครับส่วนเลขศูนย์นี่คือดาวมฤตยูครับนะซึ่งตอนนี้โคจรอยู่ที่ราศีเมษนะครับแต่พอถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมดาวมฤตยูจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ แล้วก็อยู่ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับจะเดินถอยหลังย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษแล้วก็อยู่ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่แปดมีนาคมสองห้าหกหกปีหน้าเลยก็จะย้ายราศีอีกนะครับจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้จะอยู่ยาวเลยครับต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบแปดกรกฎาคมสองห้าเจ็ดสองเลยนะครับรวมๆแล้วนะครับดาวดาวมฤตยูเนี่ยจะอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยเจ็ดปีโดยประมาณซึ่งเป็นเกณฑ์ปกติของดาวมฤตยูนะครับที่จะโคจรอยู่ในแต่ละราศีเนี่ยเจ็ดปีนะครับโดยประมาณนะส่วนดาวสามดวงนี้นะครับก็คือดาวศุภเคราะห์และดาวบาปเคราะห์ครับที่จะไปสนับสนุนส่งเสริมให้ดาวมฤตยูเนี่ยแสดงผลทำหน้าที่ทั้งด้านดีแล้วก็ร้ายออกมานะครับก็คือ ตอนที่เลขห้าเนี่ยนะครับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์นะครับถ้าหากไปโคจรนะครับทำระยะเชิงมุมดีคือมุมโยกหรือตรีโกณถึงดาวมฤตยูในช่วงนั้นดาวมฤตยูเนี่ยก็จะแสดงผลทางด้านดีออกมาครับหรืออย่างน้อยที่สุดก็เป็นด้านดีมากกว่าร้ายนะครับส่วนในตอนที่เลขเจ็ดดาวเสาร์เลขแปดพระราหูนะครับ นะโคจรทำระยะเชิงมุมที่ไม่ดีก็คือมุมคาดนะทำมุมคาดหรือมุมเก้าสิบองศาถึงดาวมฤตยูในช่วงนั้นดาวมฤตยูก็จะแสดงผลทางด้านร้ายมากๆออกมานะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยดาวมฤตยูนะครับเป็นดาวบาปเคราะห์นะครับการแสดงผลก็มักจะแสดงผลทางด้านร้ายมากกว่าดีอยู่แล้วออกโทนร้ายๆอยู่แล้วครับนะแต่พอ ดาวบาปเคราะห์สองดวงนี้นะครับทำมุมคาดถึงเนี่ยยิ่งส่งผลให้ดาวมฤตยูทำหน้าที่ร้ายมากขึ้นรุนแรงเกิดความเสียหายมากขึ้นนะครับการตอนที่ดาวเสาร์กับพระราหูทำมุมคาดก็คือตอนที่โคจรอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยแหละครับซึ่งในช่วงระยะเวลาทั้งด้านดีและก็ด้านร้ายที่ว่านี้นะครับผมได้ทำเอาไว้ด้านซ้ายมือนี้แล้วนะครับทางด้านร้ายนี้ก็คือตอนช่วงที่ ดาวเสาร์กับพระราหูนะครับโคจรอยู่ที่ราศีกุมนะก็คือในช่วงเดือนมีนาคมสองห้าหกหกถึงพฤศจิกายนสองห้าหกเก้านะครับอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังส่วนช่วงดีๆตรงนี้นะครับ ที่ <coughs> ดีหรือค่อนข้างดีนี้เกิดจากตอนที่ดาวพฤหัสบดีโคจรทำระยะเชิงมุมที่ดีครับนะก็คือช่วงเดือนกรกฎาคมสองห้าหกห้าเมษายนสองห้าหกหกพฤษภาคมสองห้าหกเก้าถึงมิถุนายนสองห้าเจ็ดศูนย์พฤศจิกายนสองห้าเจ็ดศูนย์ถึงธันวาคมสองห้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็ช่วงที่ค่อนข้างดีหรือเกือบดีนะครับก็คือช่วงเดือนเมษายนสองห้าหกเจ็ดถึงพฤษภาคมสองห้าหกแปด ครับ ตอนที่ เลขศูนย์นะครับดาวมฤตยูโคจรอยู่ที่ราศีพฤษภเนี่ยราศีพฤษภเป็นภพพันธุของชาวราศีกุมภ์นะครับพันธุคืออะไรพันธุก็คือ ครอบครัวคือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนในครอบครัวคืออสังหาริมทรัพย์คือบ้านคือรถคือตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้นะครับอันนี้เป็นความหมายนะหมายถึงรถลายานพาหนะก็ได้นะครับเพราะนั้นตอนที่ดาวมฤตยูโคจรอยู่ที่ราศีพฤษภภพพันธุนะครับดาวมฤตยูก็จะแสดงผลในเรื่องที่เกี่ยวกับพันธุนี่แหละนะครับนะทั้งด้านดีแล้วก็ด้านร้ายออกมาอ่ะเรามารู้จักด้านดีกันก่อนนะครับทางด้านดีก็คือในช่วงนี้นะครับในช่วงที่ดาวมฤตยูอยู่ราศีพฤษภเนี่ยนะครับชาวราศีกุมภ์มีเกณฑ์ที่จะได้บ้านได้รถได้อสังหาริมทรัพย์อย่างที่ไม่ได้คาดคิดเอาไว้ก่อนครับคือได้มาแบบไม่นึกไม่ฝันมาก่อนเลยได้มาแบบเหมือนฟุกๆเหมือนลาภลอยแบบไม่ได้ตั้งใจก็ได้มาเออมีคนจัดให้มีคนจัดให้นะครับหรือเป็นโชคเป็นลาภอะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็มีเกณฑ์นะครับมีโชคมีลาภมีลาภลอยจากคนในครอบครัวจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมีโชคจากทะเบียนบ้านนะครับจากทะเบียนรถเลขที่บ้านอาจจะมาจาก วันเกิดหรือว่าอายุของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้นะครับแหมก็เน้นเป็นเรื่องลอตเตอรี่อย่างเดียวนะผมเนี่ยนะแนวนี้ครับเป็นแนวนี้แหละแล้วก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายให้ทำงานที่มีความสำคัญมากขึ้นแบบฉับพลันครับแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนประมาณว่าเราเป็นม้ามืดเออเราก็ไม่รู้ตัวมาก่อนว่าเราคือม้ามืดนะครับมีคนมาถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็จับ นะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจัดให้ทำงานที่มีความสำคัญเลยนะครับซึ่งเป็นงานที่ดีนะครับนะเป็นงานที่ดีนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จดีด้วยนะแล้วการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ว่านี้เป็นลักษณะของการพิเศษครับอาจจะพิเศษจากเดิมนะก็คือได้มากกว่ากว่าปกติหรือได้เร็วมากกว่าปกติก็ได้นะครับ แล้วก็ชาวราศีกุมภ์เองก็มีเกณฑ์นะครับที่จะ เปิดกิจการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างแดนถิ่นไกลนะครับคนต่างจังหวัดคนต่างชาติต่างภาษาทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวนะครับการนำเข้าส่งออกหรืองานกลุ่มทางด้าน ไอ ที ซอฟต์แวร์อินเทอร์เน็ตออนไลน์พวกดิจิตอลระบบเซ็นเซอร์ต่างๆรวมไปถึงเรื่องของตัวแทนนายหน้านะครับซื้อมาขายไปเรื่องบ้านที่ดินนะอสังหาริมทรัพย์เรื่องรถลายานพาหนะนะครับซึ่งงานในกลุ่มที่ว่ามานี้นะครับจะประสบผลสำเร็จดีและจะสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนให้กับชาวราศีกุมภ์เป็นอย่างดีด้วยเช่นกันนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้นี่ ที่บอกว่าดีๆทั้งหมดเนี่ยนะครับที่กล่าวมาว่าดีๆทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ครับโดยส่วนใหญ่โดยปกตินะครับ ส่วนทางด้านร้ายทางด้านร้ายนะ ร้ายเนี่ยชาวราศีกุมภ์ก็มีเกณฑ์นะครับที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่นะครับอาจจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้นะ นะครับซึ่งการโยกย้ายเนี่ยจะเป็นไปแบบลักษณะแบบฉับพลันครับแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อน นะไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนอาจจะรู้สึกไปแบบเราเองก็ไม่ได้แบบอยากไปสักเท่าไหร่อ่ะรู้สึกขัดอกขัดใจที่จะไปด้วยซ้ำไปเออนะรู้สึกไม่ค่อยไม่ค่อยถูกใจนะแต่ก็จำเป็นต้องไปมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นครับเป็นภาวะความกดดันอะไรบางอย่างในการโยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ส่วนชาวราศีกุมท่านใดนะครับที่อยากจะขายบ้านขายรถขายอสังหาริมทรัพย์ในช่วงที่ดาวมฤตยูอยู่ตำแหน่งนี้ก็มีเกณฑ์ขายบ้านขายรถนะครับขายอสังหาริมทรัพย์ได้ นะจะว่าไปแล้วพอพูดอย่างนี้เนี่ยมันเหมือนกับไม่ใช่เรื่องร้ายนะบางคนก็มองเป็นเรื่องดีไปเพราะว่าบางท่านเนี่ยมีเอ่อมีบ้านมีรถมีที่ดินอยู่อยู่หลายที่มีอยู่มากนะครับนะต้องการที่จะขายไปบ้างในช่วงนี้เนี่ยก็มีเกณฑ์ขายได้ นะก็ถือว่าอาจจะมองเป็นเรื่องดีไปด้วยซ้ำไปนะครับไม่ใช่เรื่องร้ายเนาะ นะครับ แล้วก็ เรื่องร้ายนะครับอ่าก็คืออีกส่วนหนึ่งนะชาวราศีกุมนะก็มีเกณฑ์นะครับญาติผู้ใหญ่นะในครอบครัวนะครับมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บเนื้อเจ็บตัวเกิดอุบัติเหตุหรือผ่าตัดก็ได้นะครับเพราะนั้นต้องระมัดระวังคอยสอดส่องดูแลนะครับให้ดีนะฮะ มันก็มีความเป็นไปได้ละเพราะว่าอะไรเพราะโอ้โหดาวมฤตยูอยู่ตำแหน่งนี้ตั้งเจ็ดปีนะก็มีโอกาสอยู่แล้วครับ นะแต่ระดับความรุนแรงขึ้นอยู่กับเราเนาะถ้าเกิดเราดูแลดีนะครับเราป้องกันดีในปัญหาต่างๆมันก็น้อยลงแหละนะครับ นะแล้วก็ชาวราศีกุมก็มีเกณฑ์นะครับที่จะ ถูกปลดออกจากตำแหน่งนะครับตกงานว่างงานได้ด้วยเช่นกันในช่วงนี้ นะครับโดยเฉพาะในช่วงเดือนมีนาคมสองห้าหกหกถึงพฤศจิกายนสองห้าหกเก้าอันนี้ต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษครับนะเรื่องราวที่ว่ามาเรื่องไม่ดีทั้งหลายแหละนะครับมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ครับประมาณสามปีแปดเดือนเนี่ยแหละนะแล้วก็ ถ้าหากในช่วงนี้นะครับชาวราศีกุมเนี่ยทำตัว ทำตัวไม่ค่อยจะสู้ดีนะทำตัวในด้านเสียของดาวเสาร์ทำตัวในด้านเสียของพระราหูด้วยแล้วนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้นะจะยิ่งทำให้สถานการณ์ต่างๆมันแย่ลงครับทุกอย่างจะแย่ลงหรือความเสียหายเนี่ยก็จะมีมากขึ้น นะฮะการทำตัวด้านเสียของดาวเสาร์เป็นยังไงการทำตัวด้านเสียของดาวเสาร์ก็คือ ไม่อดทนไม่รอบคอบมองโลกแง่ร้ายเพ่งโทษผู้อื่นคิดเล็กคิดน้อยวิตกกังวลหวาดระแวงมากเกินไปอมทุกข์ดื้อรั้นปรับตัวยากไม่พัฒนาตนีทีเหนียวงกมากไปหน่อยนึงเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย อันนี้แหละครับนี่คือด้านเสียของดาวเสาร์เนาะนะครับส่วนด้านเสียของพระราหูก็คือขาดสติประมาทเลินเล่อหลงมัวเมาในอบายมุขนะครับติดการพนันติดสิ่งเสพติดระโมบโลภมากนะมองเห็นผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักมักชอบทำสิ่งผิดกฎหมายชอบอะไรที่มันเสี่ยงเสี่ยงลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงเสี่ยงอันนี้ต้องระมัดระวังนะโดยเฉพาะในช่วงนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีกุมนะไปประพฤติปฏิบัติตัวตามแบบดาวพฤหัสบดีคือการใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทหมั่นทำกรรมดีมีน้ำใจคนรอบข้างทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระทานศีลภาวนา คิดดีทำดีพูดดีตัดสินใจทุกอย่างด้วยเหตุด้วยผลด้วยข้อเท็จจริงตามหลักวิชาตามหลักการที่ถูกต้องแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับต่อให้เป็นช่วงนี้เนี่ยก็ไม่น่ากังวลใจอะไรเท่าไหร่นะครับต่อให้เกิดปัญหาขึ้นนะครับก็จะสามารถจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆให้ทุเลาเบาบางลงไปได้หรือในบางท่านนะครับอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยก็ได้นะสำหรับท่านที่ป้องกันดีนะครับดูแลดูแลทุกอย่างได้ดีเนี่ยนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ถ้าหากเราทำตัวแบบดาวพฤหัสบดีในช่วงระยะเวลานี้ด้วยโอ้ทุกอย่างยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับยิ่งคูณสองนะดีมากขึ้นนะครับอาจจะพลิกฟื้นครับจาก วิกฤตกลายเป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับจาก ที่จะมีความเสียหายก็กลายเป็นเรื่องดีไปนะจากที่แบบว่ามืดแปดด้านหาทางออกไม่ได้ช่วงนี้ก็เจอทางออกเจอแสงสว่างนะครับเจอโอกาสในวิกฤตนะนะครับเป็นลักษณะนั้นเลยถ้าใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ก็จะดีขึ้นนะเป็นเศรษฐีก็จะเป็นอาจจะเป็นมหาเศรษฐีก็ได้ในช่วงนี้นะครับถ้าหากทำตัวตามแบบดาวพฤหัสบดีนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำตัวตามแบบดาวพฤหัสบดีไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็ตาม นะครับทำไปแล้วเกิดประโยชน์เป็นผลดีกับตัวเราอย่างแน่นอนนะครับก็แนะนำให้ทำละกันนะครับครับทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวนะครับของ ดาวมฤตยูย้ายราศีส่งผลต่อชาวราศีกุมภ์อย่างไรบ้างครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ